สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ดิฉันสัตวแพทย์หญิงนารีรัตน์แก้วกนกหรือหมอก๊อฟนะคะ วันนี้เรามากับรายการ TalkaTECH วันนี้เรามาพบกับพี่หมอเป้านะคะ นายสัตวแพทย์วินัยทองมาก สวัสดีค่ะพี่เป้า
สวัสดีครับ
หนูจะมาชวนพี่หมอเป้าคุยเรื่องสุกรสาวอะค่ะ
ครับ
จะมีคำถามคำถามแรกเลยนะคะ ก็คือการทดแทนสุกรสาวอะค่ะ พี่หมอเป้าเราต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้างคะ
อือฮึ เรื่องเยอะมากนะครับในสุกรสาว
ค่ะ
เอาว่าโรคส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นในฟาร์มหมูเนี่ยจะมีความสัมพันธ์กับการทดแทนหมูสาวค่อนข้างมากๆเลย เพราะฉะนั้นฟาร์มหมูที่สามารถจัดการสุกรสาวได้ถูกต้องเนี่ยเท่ากับช่วยฟาร์มตัวเองไปได้เยอะมากแล้ว เพราะฉะนั้นการจัดการสุกรสาวเนี่ยเป็นหัวข้อใหญ่มาก โดยหลักการก็คือว่าเราเป็นเจ้าของฟาร์มเราซื้อหมูที่เป็น negative มา จะไม่มีใครอยากซื้อหมูที่ติดโรคมา
อืม
ผู้ผลิตหมูสาวขายก็จะส่งหมู negative PRRS มา ตอนนี้พอมาถึงปุ๊บหมูก็จะต้องถูกนำเข้ามา ที่ผ่านมาที่ประเทศไทยยังไม่ได้ปรับตัวสมัยก่อนคือซื้อมาก็เอาเข้าเล้าผสมเลย
อื
ซึ่งก็จะเอาเข้าไปติดเชื้อแล้วก็เกิดโรคแล้วแม่แท้งก็มีปัญหา
ม ค่ะ
ตอนหลังมาก็ได้รับคำแนะนำว่าให้มากักหมูก่อน คือเอาหมูสาวมาปุ๊บแล้วก็รออยู่ข้างนอกก่อน
อืม
อ่าให้ได้ประมาณสักสามเดือน
ค่ะ
แล้วค่อยค่อยเอาเข้า ทีนี้ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่สามเดือน ประเด็นมันอยู่ที่ว่าโรงเรือนหมูสาวนั้นนะอยู่ที่ไหน มันจะต้องเป็นโรงเรือนที่แยกออกจากฟาร์ม อยู่ให้ไกลจากตัวฟาร์มหลักเพราะว่าเวลาช่วงที่เรากักสมัยก่อนเรากักแล้วเรา
อือฮึ
run วัคซีนไปนะครับเราก็ทำวัคซีน เอฟ เอ็ม ดี อหิวา เอ ดี ไมโคร ทำ PRRS ทำไปแล้วแต่มี เอ อาร์ ทำ เอ อาร์ มี เอ พี พี ก็ทำ เอ พี พี ขึ้นอยู่กับเขตนั้นว่าเขามีโรคอะไร
ค่ะ
แค่นั้นมันน่าจะจบ แต่ในปัจจุบันนี้เรารู้ว่าโรคที่เราต้องคุมอีกโรคหนึ่งก็คือโรค พี อี ดี ตอนนี้เวลาเราเอาเชื้อ พี อี ดี ไปให้หมูสาวกินในช่วงอาทิตย์แรกที่เข้ามา
ค่ะ
ให้ทุกตัวเนี่ยติดให้หมด ช่วงนั้นเนี่ยเราจะแน่ใจได้อย่างไรว่าเชื้อ พี อี ดี ที่หมูสาวกินแล้วท้องเสียเนี่ยจะไม่ลอยกลับเข้าไปในฟาร์ม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเล้าหมูสาวที่ดีที่ถูกต้องควรจะทำเป็น isolation barn คือเป็นโรงเรือนแยกกักจริงๆ แล้วก็อยู่ให้ห่างอีกมุมหนึ่งเลยของฟาร์ม
ค่ะ ค่ะ
ให้ให้ไกลจากตัวฟาร์มให้เยอะที่สุด เท่ากับที่พื้นที่ที่พอจะมีสร้างได้
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ซื้อเข้ามาแล้วไปลงไว้ที่นั่น หมูสาวพอไปลงนั่นเสร็จปุ๊บ หลักการก็คือหมูสาวที่มาถึงก็ใส่คอกนึงอยู่ประมาณ สิบถึงสิบสอง ตัว สิบห้า ตัวกำลังดี อย่าให้เกินนี้ไปนะครับ
อือฮึ
พื้นที่ต่อตัว สอง ตารางเมตรต่อตัวนะครับ มีจุ๊บน้ำมีรางอาหารเพียงพอ หลังจากนั้นก็คือรันวัคซีน เอาพ่อเดินกระตุ้นการเป็นสัตว์
อ๋อ
นะครับ ก็เดินเช้าเดินเย็นแล้วก็จดบันทึกรอบการเป็นสัตว์
ค่ะ
ช่วงนั้นก็รันวัคซีนไปเรื่อยๆ พอครบ สาม เดือนปุ๊บ คราวนี้ก็ต้องมีกลไกที่จะต้องตรวจ ว่าหมูสาวที่เข้ามาไม่เอาโรคอะไรเข้า แต่ต้องมีภูมิต่อโรคอะไร
อืม
เนี่ยเราเราต้องตรวจอีกทีหนึ่งครับ
ค่ะ พี่เป้าคะหนูรบกวนสอบถามนิดนึง ถ้าอย่างนั้นอะเราต้องเอาแม่หมูที่อยู่ในฟาร์มเก่าเนี่ยมาคลุกด้วยไหมคะไหมคะ
แต่ก่อนก็คลุกแต่เดี๋ยวนี้ไอ้โรคที่จำเป็นที่จะต้องคลุกอ่ะมันมีวัคซีนหมดแล้ว
อ๋อ
อ่ามันมีวัคซีนหมดแล้ว เอาเอาแต่ก่อนเอาโรคหมูมาให้กินก็อยากให้ติดพาโว
ค่ะ
อ่าฮะเอาแม่เอาแม่แก่มาคลุกก็อยากจะให้ได้รับเชื้ออีโคไลหมูสาวได้รับเชื้ออีโคไล strain ฟาร์มหมูสาวขึ้นคลอดลูกจะได้ท้องเสียน้อย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอนาคตเนี่ยไอ้โรคพวกนี้มันมีวัคซีนหมดถ้าไม่เอามาคลุกทำยังไงก็เอาขี้แม่มาแทนตัวก็ได้
ค่ะ
เอาเฉพาะ enteritis อย่างเดียวการเอาแม่แก่มาคลุกถ้าแม่แก่อมโรค เอ พี พี อยู่หมูสาวก็ติดนะ
อือฮึ
ถ้าแม่แก่อมโรค เอ อาร์ อยู่หมูสาวก็ติดนะ
ค่ะ
ทั้งทั้งที่เราไม่อยากให้ติดโรคพวกนี้เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยโรคที่เราอยากให้ติดเนี่ยมันมีวัคซีนหมดแล้วนะครับสมัยก่อนไม่มีวัคซีน
อืม
PRRS ใช้ก็ไปเอาหมูอนุบาลมาเป็นตัวปล่อยเชื้อ
<chuckles>
PRRS
ค่ะ
ให้กับหมูสาวอ่าอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงว่าการที่ไม่เอาแม่ไปแล้ว
ค่ะ อืม
แล้วจะทำให้โรคมันหลุดโรคเหล่านั้นมีวัคซีนใช้แล้วอีกโรคหนึ่งที่มองข้ามไปก็คือโรค เอ พี พี หมูสาวที่มาเนี่ยเราซื้อหมูสาวปลอดโรคเราไม่ได้ซื้อ เอ พี พี เข้าฟาร์ม
อืม
เพราะฉะนั้นควรจะตรวจ เอ พี พี ด้วยถ้า เอ พี พี เป็นบวกแล้วเอาเข้าฟาร์มไปก็จะเอาเชื้อเข้าไปแม่หมูก็จะตายแม่หมูก็จะแท้ง
อืมค่ะ
ตอนนี้ หมูสาวเนี่ยที่มันใหญ่ๆแล้วเนี่ยมัน carry carrier คือเป็นตัวอมโรค เอ พี พี ได้ปกติแล้วที่เราเห็นภาพเนี่ยหมูสาวมักจะมาแบบเป็น negative แต่พอผสมเสร็จเข้าไปติด เอ พี พี ในในฝูง
อ๋อ
คือแม่แก่เป็นตัวอมโรคเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บหมูสาวเข้าไปก็จะเจอปัญหาเยอะเพราะตัวเองไม่เคยติด เอ พี พี ผสมเสร็จปุ๊บก็ไปคลุกกับแม่แก่หมูสาวขึ้นคลอดก็ป่วยถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วฟาร์มที่เจอปัญหาแบบนี้คือหมูสาวมาเป็น negative
ค่ะ
แต่เข้าไปอยู่ในฝูงแล้วหมูสาว turn positive
กับ ค่ะ
อันเนี้ยควรทำวัคซีน เอ พี พี ที่หมูสาวไม่งั้นจะมีเปอร์เซ็นต์แม่ตายค่อนข้างสูงอันนี้ก็คือตรวจ
อืม หนูรบ
เอ พีพี
อือฮึ
ตรวจ PRRS ตรวจ เอดี
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็กักให้ครบสามเดือนวันที่เข้าไปต้องมีประวัติการเป็นสัตว์
ค่ะ
แล้วก่อนผสมต้องมี flushing
ค่ะ
อ่าอันเนี้ยครบหมูสาว
พี่เป้าคะถ้าสมมุติว่าทางฟาร์มอะค่ะมีข้อจำกัดในการกักตัวสุกรสาวก่อนเข้าฝูงอะค่ะทีเนี้ยถ้าสุกรไม่ได้ถูกกักแล้วนำเข้าฝูงเลยอะค่ะสภาพหน้าตาฟาร์มในอนาคตจะเป็นยังไงบ้างคะถ้าไม่ได้โดนกัก
อืม ไม่ดีแน่ๆเพราะว่าตามหลักแล้วก็คือยังไงก็ต้องกักนะ
อือฮึ ค่ะ
ที่จะต้องกักก็เพราะว่ามันจะมีต้องป้องกันโรคต่างๆเช่นเรากักเพื่อจะให้หมูมีภูมิต่อโรค พี อี ดี แม่สาวมีภูมิต่อ พี อี ดี แต่ไม่นำเชื้อ
ค่ะ
พี อี ดี เข้าหลังจากติดเชื้อ พี อี ดี ด้วยการกินแล้วเนี่ยเชื้อจะไม่ shedding คือหลังจากกินไปแล้วประมาณแปดอาทิตย์แปดอาทิตย์ก็สองเดือนแต่เรากักสามเดือนเพราะฉะนั้นวันที่เราเอาหมูสาวเข้าหมูสาวมีภูมิแต่ไม่เอาเชื้อเข้าฟาร์มเรากักโรคต่างๆก็ป้องกันอย่างนี้สมมติถ้าเราไม่กักเราเอาหมูสาวเข้าไปเลย
อืม
พอเอาเข้าไปปุ๊บก็ไปยืนอยู่ในเล้าผสม
อือฮึ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือแม่สาวติด PRRS ก็เท่ากับว่าเป็นแหล่งเพาะเชื้อขึ้นมาใหม่
อื
ปริมาณเชื้อก็จะเยอะในโรงเรือนอุ้มท้อง
ม
ต่อให้ทำวัคซีนอยู่ เดี๋ยวเชื้อก็ต้องติดอีก แล้วก็ต้องมีแม่แท้งเกิดขึ้นเอาแค่ PRRS กับ
อืม
พี ดี สองโรคนี่ก็คือแค่นี้ฟาร์มก็แย่แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องเล้ากักหมูสาวที่เรียกว่า
อ๋อ
จี ดี ยู นะ
อือฮึ
Gilt Developing Unit นะอ่าต้อง
ค่ะ
isolate ออกจากฝูงใหญ่นะอ่าเป็น isolation unit อันเนี้ยจำเป็นที่จะต้องมี
ค่ะ
ถ้าฟาร์มไหนไม่มีแสดงว่าเขาต้องยอมรับกับความสูญเสียได้
อะฮะ
ไม่มีวัคซีนหรือยาอะไรแก้การจัดการที่ผิดพลาดได้
ค่ะ
ต้องแก้ที่การจัดการก็ต้องแก้ที่ต้นเหตุ
วันนี้ก็หมดเวลาลงอีกแล้วค่ะพี่เป้า
ครับ
ขอบคุณพี่เป้ามากเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ถ้าคุณผู้ชมชอบรายการดีๆแบบนี้นะคะ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราได้นะคะ กับรายการ TalkaTECH คุยครบเครื่องเรื่องหมู สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
การกักและปรับสภาพสุกรสาว ทำเพื่อไม่ให้สุกรสาวเอาโรคจากข้างนอกเข้าสู่ฝูงแม่ และให้สุกรสาวมีภูมิคุ้มกันต่อโรคประจำถิ่น เช่น โรค PRRS โรคเซอร์โค โรคไมโคพลาสมา หรือโรค เอ พี พี ถ้าฟาร์มไม่มีการกักและปรับสภาพสุกรสาว ฟาร์มจะต้องรับความเสี่ยงของการสูญเสียในฝูงแม่พันธุ์